สวัสดีค่ะแม่แอ
น้องเกรซน้องกาย
น อ่าตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ New York ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้เราย้ายที่พักมาใหม่แล้วที่พักเรามีครัวด้วย
ว้า
ไก่หิวข้าวแล้วอ่ะ
ว อะไรนะ
ไก่หิวข้าว
อ้าวหิวข้าวแล้วเหรออ๋อ
หนูอยากกินไข่พะโล้อ่ะ
เอ้ยโห
ไข่พะโล้
มา ไข่พะโล้ที่ New York เหรอคะ
จะบ้าหรือเปล่า
ไปซื้อให้กินได้ไหมคะมาม่า
ไม่ได้หรอกอยู่ New York เขากินแต่แซนด์วิชกัน
หนูอยากกินไข่พะโล้หนูอยากกินไข่พะโล้หนูอยากกินไข่พะโล้
ว่าแต่อยากกินแน่นะ
อยากกินอ่ะ
โอเค เดี๋ยวมามาไปทำให้กินเลย
ฮะทำให้กินเลยเหรอ
ใช่
ซื้อยังมีไม่มีให้ซื้อเลยนะ
มามามีตัวช่วยพิเศษม
ฮะ จริงเหรอ
ตัวช่วยคือผีเหรอ
า
<laughs> ใครอ่ะใครผู้ช่วยพิเศษสงสัยแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวรู้เอง ไปซูเปอร์กันดีกว่าไปพร้อมยัง
อ่า พร้อมแล้วอ่ะ
กายวิ่งนำไปแล้วไปดีกว่า
มันจะเป็นคนหรืออะไรอ่ะ
อ่า
อ่า ไปซูเปอร์ซื้อของกันดีกว่าค่ะฝนตกอ่ะ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราซื้อวัตถุดิบที่จำเป็นกัน
อ่าจะจะไปไปทำไข่พะโล้ต้องทำอะไรบ้างคะ
นี่ ผักชี ผักชีค่ะ
ผักชีก่อนเลยนะโอเคแล้วอะไรคะ
ไข่ไก่แล้วก็เนื้อสัตว์
โอเคค่ะ
แอนตั้งใจจะทำเป็นไก่พะโล้นะคะก็เลยต้องซื้อเนื้อไก่อันนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปหาไข่ไง
อ้าวแล้วไข่พะโล้อ่ะ
อ๋อหาไข่เหรอ
ก็มีทั้งไก่และไข่เออ
นั่นเลยกินไข่พะโล้ไม่มีไข่จะแย่เลยนะเนี่ย <laughs> มันจะไม่น่าจะใช่นะ
มีดิ มันยังเดินไม่ถึงอ่ะ
โอเค
โอ้ยเตี้ยเตี้ย
เอาเอาอะไรคะเอาอะไรคะป๊าป๊าหยิบให้ค่ะ
ข้าวหอมมะลิค่ะ
โอ้ไหวไหมคะ
ไหวเขย่งสุดเอื้อมมือเลยนี่ข้าวหอมมะลิแบบไทยๆ
ฮะ <laughs> อ๋อเราจะกินกับข้าวด้วยใช่ไหมแล้วเขามีหม้อหุงข้าวเหรอคะ
ใช่แล้ว อันนี้มันเป็นถุงวิเศษแบบต้มแล้วก็ ปึ้งขึ้นมาเป็นข้าวสวยได้เลย
เอาไปต้มในหม้อได้เลยเหรอ
ใช่ต้มแล้วก็สะเด็ดน้ำอะไรเงี้ย
หรอหรอโอ้โอ้โอ้ต่างประเทศก็มีอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวน้ำคือ
เนี่ย พระเด็ดน้ำคืออะไรอ่ะ
เอาน้ำออกให้หมดไงให้ข้าวแห้งเหมือนเหมือนหุงข้าวสมัยก่อน
อะไรคะ อ๋อโอเคค่ะ โอเค ไปไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อไข่ค่ะ
ซื้อไข่นะคะมามามาเกลือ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 น้ำตาล
ฮะ ไม่ต้องซื้อก็บอกแล้วไงว่าหม่าม้ามีผู้ช่วยพิเศษ
เกลือกันนะ ผู้ช่วยพิเศษที่ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่มีเกลือกับน้ำตาลจะทำยังไงคะจะไปกินพะโล้
เดี๋ยวเสกมา
จริงเหรอผู้ช่วยพิเศษเหรอโทรโทรนัดกันแล้วเหรอ
เออ นัดละ
กินวันนี้นะไม่ได้กินพรุ่งนี้นะ
กินชาตินี้แหละ
โอเค
ทำไมนี่ไงไข่โอเคไข่
อ่าได้ไข่มาแล้วค่ะ
อ๋อได้กินไข่พะโล้แน่นอนแล้วค่ะเฮ้ยแต่ป้ายังสงสัยอยู่นะ
รอดตายแล้วป่ะ
<laughs> อ่ะ
ก็สงสัยต่อไปเขาแล้วค่ะ
ครบยังคะ ครบยังโอเคค่ะไปจ่ายตังค่ะ
ค่ะจ่ายตังค์กันดีกว่า
หนูก็ยังสงสัยอยู่เลย
ได้เครื่องปรุงวัตถุดิบนะคะที่จะทำไก่พะโล้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมยังคะเด็กๆตามมาทำกันเลยดีกว่า
พร้อมแล้ว
อ๋อแล้วมาม่าได้โทรเรียกผู้ช่วยอะไรของมาม่ามายังอ่ะ
เขาไปรอที่บ้านแล้ว
รออยู่ที่บ้านแล้วเหรออุ้ยอะไรไม่น่าเชื่อ
เออรออยู่ที่ห้องครัวเลย
ถึงบ้านแล้วอ่ะผู้ช่วยหมาม่ายังไม่มาอีกเหรอ
ผู้ช่วยมามารออยู่ที่บ้านตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ใช่คนนะ
โอ้ย เอ้ย
นี่ต่างหากรสดีเมนูพะโล้
โอ้ รสดีเมนูพะโล้เหรอคะโอ้มีหน้าล่ะเมื่อกี้อ่ะจะให้ซื้อเกลือซื้ออะไรไม่ซื้อเลย
เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าเวลาเรามาเที่ยวต่างแดนจะให้พกเครื่องพะโล้ผงพะโล้อะไรเงี้ยคือมันไม่สะดวกเลยนะแล้วก็ใช้เวลาทำนานด้วย
เออ แต่พกอันนี้ซองเดียวโอ้รสดีเมนูพะโล้
จบค่ะ ทำแค่สามสิบนาทีก็จบก็ได้กินแล้วเมนูอร่อยอร่อยหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่เมืองไทยนะคะถ้าอยากง่ายสะดวกก็นี่เลยรสดีเมนูพะโล้
ค่ะโอเคค่ะ
ป่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าเด็กๆเรานะคะสามสิบนาทีเจอกันหิวยัง
โอเคหิวแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวหนูไป ห้องนอนแล้วนะ
อ่า
อ่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาใส่รสดีเมนูพะโล้กันค่ะ
โอเคค่ะเทหมดซองไหมคะ
หมดซองเลยค่ะ
หมดซองเลยนะคะโอ้ โอเค
ง่ายสะดวก
โอ้ไม่ต้องใช้เครื่องอะไรวุ่นวายเลย
คือเอาจริงๆเหมาะกับคนทำกับข้าวไม่เก่งด้วยนะอย่างแอนเป็นต้น
โอ้ชมถล่มตัวนะคะ
นี่ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกทีนึงแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ตุ๋นมันไว้สามสิบนาทีเป็นอันจบค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ง่ายจังเลย
อ่า เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ หย่อนไก่ค่ะ ง่ายเห็นไหม
ง่าย
คือใครๆก็ทำได้อะแบบเนี้ย
อ๋อใครๆก็ทำได้
อ่านี่นะคะ
อ่าแล้วก็ยังไงคะตุ๋นไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็นั่งรอสวยๆค่ะ
นั่งรอสวยๆค่ะให้ไข่เดือด
ใช่ ให้ไก่มันค่อยๆค่อยๆสุก
ไข่มาม้าเป็นไงคะไข่มาม้าตอนนี้
ไข่มาม่าน่าจะใกล้เคียงแล้วล่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวปอกแล้วเดี๋ยวเราก็หย่อนใส่หม้อพร้อมๆกันไข่จะได้ออกมาสีเป็นพะโล้สวยๆอ่าหลังจากต้มไข่เรียบร้อยแล้วนะคะปอกเปลือกแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลย
โอเค โอเค
สุกไปพร้อมๆกัน หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีนะคะรสดีเมนูพะโล้ก็พร้อมทานสีสวยมากเล
ไก่สีสวยมากเลยไข่ก็สีได้เลยนะเนี่ยอื
ย โอ้ ใช่แล้วใช่แล้วพร้อมยังคะเด็กๆหิวแล้วแน่ๆเลย
ม พร้อมแล้วพร้อมแล้วเนี่ยตักมาเลยเนาะ อ่าเอาเอาไข่สองลูกค่ะโอ้
อ่าค่ะ
โหย หอมน่าทานมากอืม
งามงามงามอ่ะขอน้ำซุปอีกทีหนึ่งชามล้นเราใส่แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่พอค่อยมาตักเพิ่มได้หม้อเบอร์เรอเบอร์เรอเทอเลย
อืม อืม
อ่า โอเค
อร่อยง่ายๆแถมรวดเร็วด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปตั้งก่อนนะคะอืม
อ่า ชีนิดนึงนะคะ
อืมเพื่อความสวยงามนะคะโอ
เพื่อความสวยงามแล้วก็ความหอม
้อ่าตักข้าวเลยค่ะตักข้าวเลยค่ะเดี๋ยวเรียกเด็กๆมาทานนะอ่าเด็กๆมาแล้วเหรอโอ้หิวไหมครับ
ไข่พะโล้
หิวอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> หม่าม้าตักข้าวให้อยู่
ทำไมน้ำตาลสวยจังอ่ะ
โอ้ไข่สีน้ำตาลสวยไหมคะ
สวย
สวยใช่ไหม
อ่ารสดีเมนูพะโล้พร้อมทานแล้วนะคะ เด็กๆกินกันให้เต็มที่เลยน้องเกรซกินแล้วเป็นไงบ้างคะ
อืมอืม เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนยังไงครับเป็นไงครับ
ไก่นุ่มมาก
เนื้อไก่นุ่มมากเหรอครับ
ก็เข้มข้นถึงถึงเนื้อเนื้อในเลยอ่ะ
อืม โอ้เต็มปากเลยกายเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
กินก่อนกินก่อนกินก่อนนี่ตักไก่ให้แล้วกิน
กาย <laughs> กายกายกินใหญ่เลยโอ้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 กินได้เลยครับกินได้เลยโอ้เอาเอาเอาไหวไหมครับอืม
ไม่เป่าแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับอร่อยเหรอโอ้ยกนิ้วเลยเหรอโอ
อ่ากินกั้นเยอะๆนะคะถ้าไม่พอหมามีอีกเต็มหม้อเลยเพราะว่าซองหนึ่งต้มได้ทั้งหม้อเลยอ่ะ
โอ้ดีจังเลยนะโอ้นี่อย่างนี้เราก็ได้กินพะโล้ต่างแดนอร่อยๆนะใครอยู่ที่ไทยอยากทานก็ได้เหมือนกันนะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะกับรสดีเมนูพะโล้อ่ะเด็กๆขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
อ่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย